เทคโนโลยีชาวบ้าน สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะนำเข้าสู่เกี่ยวกับเทคโนโลยีการปศุสัตว์ ขอนำเสนอบทความการเลี้ยงสัตว์แบบพอเพียง เส้นทางที่พลิกชีวิตค่ะ เป็นของนายนิยมคงเมฆ ซึ่งอยู่บ้านเลขที่ 186 หมู่ 4 ตำบลวังอ่าง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ครั้งหนึ่งเขาคือเกษตรกรผู้ยากจน แต่ในวันนี้เขาคือเกษตรกรผู้ประสบความสำเร็จ และยังเป็นประธานศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนวังอ่าง ซึ่งมีสมาชิกถึง 702 ครัวเรือน ได้ก้าวเดินไปบนอาชีพการเลี้ยงสัตว์ และปลูกพืชแบบพอเพียง ในวันนี้วังอ่างได้กลายเป็นตำบลที่สามารถผลิตสินค้า โดยเฉพาะสินค้าปศุสัตว์ ทั้งเป็ด ไก่ แพะ เป็นต้น ส่งจำหน่ายทั้งในเขตจังหวัดนครศรีธรรมราช และจังหวัดพัทลุงค่ะ นายนิยมได้พลิกจากเกษตรกรยากจน มาสู่พอมีพอกิน จากจุดเริ่มต้นของชีวิตที่เป็นเกษตรกรที่มีฐานะยากจน จึงทำให้นายนิยมเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในสภาพล้มลุกคลุกคลานมาอย่างต่อเนื่อง จุดสำคัญที่ทำให้นายนิยมตัดสินใจปรับเปลี่ยนพลิกชีวิตตัวเอง มีสาเหตุมาจากการจำหน่ายผลผลิต ซึ่งถูกพ่อค้าคนกลางที่เข้ามารับซื้อกดราคามาโดยตลอด โดยนายนิยมได้บอกว่า ตนเองได้เริ่มต้นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ขายในปีพุทธศักราช 2539 พอในช่วงปีพุทธศักราช 2540 ที่ประเทศเราประสบกับวิกฤตเศรษฐกิจ เป็นปีที่นายนิยมลำบากมาก เพราะผลิตอะไรออกมาจำหน่าย พ่อค้าจะกดราคามาก และเป็นอย่างนี้มาโดยตลอด นายนิยมเลยแก้ปัญหาด้วยการไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง มาขนผลผลิตไปขายที่ตลาดเอง ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้นายนิยมเริ่มเห็นทางออก ที่สำคัญอีกประการคือ การเข้ามาของโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งมีการสนับสนุนในทุกด้าน เพื่อให้สภาพชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรในพื้นที่ดีขึ้น ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต ด้วยการดำเนินตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 นายนิยมได้ทำมาตลอดจนถึงปีพุทธศักราช 2547 ตามแนวทางของพระองค์ท่าน ได้ทำให้นายนิยมหลุดพ้นจากสภาพการเป็นหนี้สิน มีรายได้มากขึ้น จนสามารถซื้อที่ดินทำสวนยางพาราได้เพิ่มอีก 40 ไร่ จากความสำเร็จที่เกิดขึ้นในชีวิต ทำให้เขาเริ่มมองถึงเพื่อนเกษตรกรที่อยู่รอบข้าง ซึ่งยังต้องประสบปัญหาอีกมากมาย และได้กลายมาเป็นการเริ่มต้นของการรวมกลุ่ม และขยายผลจนมาถึงทุกวันนี้ โดยในการเริ่มกลุ่มครั้งแรก เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2549 รวมคนกันได้ 18 คนและเริ่มต้นทำกัน เมื่อรวมกลุ่มกันขึ้น สิ่งที่พวกเขาทำคือ การปรับเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินกิจกรรมของสมาชิก จากที่ทุกคนต้องมาร่วมกันทำกิจกรรมที่กลุ่ม เช่น การเลี้ยงสัตว์ต่างๆ ก็เปลี่ยนให้เป็นสมาชิกนำสัตว์กลับไปเลี้ยงที่บ้านสมาชิกแทน และนำผลผลิตที่ได้มาจำหน่ายให้กับทางกลุ่ม จากที่พวกเขาทำแบบนี้ทุกอย่างเริ่มดีขึ้น ทั้งรูปแบบการทำงานที่ประสบความสำเร็จและเกษตรกรโดยทั่วไป ต่างให้ความสนใจกันมากขึ้น และสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกของกลุ่ม ตอนนี้มีสมาชิกถึง 702 ครัวเรือน ซึ่งแต่ละคนจะมีการเลี้ยงสัตว์หรือทำกิจกรรมอย่างใดนั้น จะมีคณะกรรมการของกลุ่มเป็นผู้พิจารณาให้ โดยเราจะคำนึงถึงความพร้อมและความสามารถของเกษตรกร ความเหมาะสมของพื้นที่ เมื่อผ่านการพิจารณาเรียบร้อยแล้ว จะมีการส่งปัจจัยการผลิตต่างๆ ให้ไปเลี้ยง สำหรับรูปแบบการเลี้ยงสัตว์ ทั้งที่นายนิยมได้ปฏิบัติอยู่ รวมถึงในกลุ่มสมาชิก นายนิยมบอกว่าเป็นรูปแบบการเลี้ยงที่เรียกว่าแบบโบราณ เป็นวิธีการเลี้ยงสัตว์ที่รุ่นพ่อแม่ของเราทำมาตั้งแต่อดีต แต่เราลืมไปไม่นำมาใช้ ซึ่งภายในกลุ่มเรามีการพูดคุยปรึกษากัน เห็นว่าเป็นแนวทางที่ดี เพราะสามารถใช้ของที่มีอยู่รอบตัว มาเป็นอาหาร มาเป็นยารักษาโรคสัตว์ได้ เช่น สมุนไพรต่างๆ พืชอาหารสัตว์ต่างๆ ผลที่ออกมานั้น แม้ว่าสัตว์ที่เลี้ยงต้องใช้เวลาในการเลี้ยงมากขึ้น เช่น ถ้าเลี้ยงแบบใช้อาหารสำเร็จรูป จะขายได้หลังจากเลี้ยงไป 4 เดือน แต่วิธีการของเราต้องใช้เวลา 5 เดือน จึงขายได้ แต่สิ่งที่เราคิดว่าดีกว่าคือ ใช้ต้นทุนต่ำ เพราะไม่ต้องเสียเงินมากมายไปกับการซื้ออาหารสำเร็จมาให้ ทำให้เรามีกำไรเหลือมากมาย จากวิธีการดังกล่าว นอกจากจะทำให้การเลี้ยงสัตว์สามารถลดต้นทุนได้แล้ว ยังเป็นการเลี้ยงที่ปลอดภัยด้วย เพราะไม่มีการใช้สารเคมีต่างๆ เข้ามาช่วย เช่น การใช้สารเร่งต่างๆ และนายนิยมได้กล่าวไว้ในตอนท้ายว่า ตอนนี้ผู้บริโภคที่เป็นลูกค้าของผมเขาชอบมาก หากบอกว่าเป็นไข่หรือเนื้อสัตว์ที่มาจากการเลี้ยงแบบโบราณ จะได้หมดเลยครับ จนตอนนี้ที่เราผลิตอยู่นั้น ไม่เพียงพอกับความต้องการ ผลิตเท่าไหร่ก็ขายหมด เพราะเขารู้ว่าเลี้ยงแบบนี้กินแล้วปลอดภัย ซึ่งในอนาคตนั้น เราก็กำลังมองไปถึงรูปแบบการเลี้ยงปศุสัตว์อินทรีย์ ซึ่งตอนนี้ได้มีการร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครศรีธรรมราช เข้ามาช่วยอบรมให้ความรู้กับเกษตรสมาชิก ซึ่งในอนาคตที่นี้อาจเป็นแหล่งปศุสัตว์อินทรีย์ที่ใหญ่อีกแห่งหนึ่ง ค่ะสำหรับบทความวารสารนี้นะคะ ก็จะทำให้เราเห็นถึงแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงมากขึ้น ในการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ก็จะทำให้เราช่วยประหยัด ค่าใช้จ่ายต่างๆ มากขึ้น มาลงทุนเองมาเลี้ยงสัตว์มาเป็น อาหารให้ตัวเองได้ และได้รู้จักเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ในรูปแบบของโบราณ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์และนำมาปรับใช้ให้เข้ากับแนวทางในชีวิตประจำวันของเราได้ สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ปลอดภัย โดยไม่มีสารเคมีต่างๆ ช่วยในการลดต้นทุนและก็ยังได้ กำไรได้รายได้เข้าสู่ครัวเรือนเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ